โอเคครับ นี่ขอแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะนี่คือคลิปที่พาชมห้องคืนละหลักแสนขึ้นนะฮะ ก็พอดีโทรมาขออนุญาตทางโรงแรมให้พาชมนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดจ่ายตังค์เองคงไม่มีปัญญานะฮะก็เลยขอให้ทางโรงแรมเขาพาชมนิดนึงก็มาดูนะฮะหลักๆก็จะมี Terrace Suite แล้วก็ President Suite แล้วก็ Royal Suite นะครับซึ่ง Royal Suite เนี่ยปัจจุบันราคาหลัก 200,000 กว่าณปัจจุบัน 200,000 กว่าบาทนะเดี๋ยวมาถามอีกทีจริงๆราคาเท่าไหร่ นะครับติดตามชมฮะ นี่คือห้องโอ้โห ห้อง presidential
ไซส์ประมาณ215 square ค่ะ
215 square นะฮะนี้ป๊าด เฮ้ยยังกับเพนท์เฮาส์บนคอนโดหรูเลย โอ้โห นี่คือ living room แล้วก็จะมี dining room ตรงนี้หรือว่าเป็นห้องประชุมฮะตรงนี้
ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลย
ใช่
แล้วอันนี้ผมเห็นบอก President รู้สึกจะเพิ่มประมาณแสนกว่าบาทใช่ไหมถ้าจากห้อง Garden Suite ของผมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
คือจริงๆนี่ก็ตกคืนละ150,000ถูกไหมฮะประมาณนั้นไหมครับ
ค่ะ
อยู่ได้กี่คนครับอันนี้
จริงๆก็สองคน
<laughs> จริงๆอยู่ได้2คนนะฮะ
แล้วก็สองเด็กค่ะ
สองเด็กก็คือเท่ากับ Garden Suite ที่ผมอยู่แต่ว่า
ใช่ค่ะแต่ว่าจะมี space เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็
อัน นี้ห้องอะไรอันนี้
ไม่เปิดประตูออกไปค่ะ
ประตูออก
แต่ว่าปกติจะล็อกไว้ค่ะเข้าได้จะทางเดียว
อ๋อทางเดียวมีตู้เย็นขนาดอยู่บ้านนะครับอันนี้
ค่ะ มีครัวด้วยค่ะไมโครเวฟเครื่องล้างจาน
มีครัว โอ้โห โอ้แล้วระเบียงเหมือนต่อ3ห้องนะครับตรงนี้
ใช่ ใช่
ระเบียงเป็นต่อ3ห้องเลย
ช่วย
คือเอาจริงๆห้องเนี้ยเท่ากับ ห้องพรีเมียร์ธรรมดาห้องหนึ่งแล้วอ่ะ <laughs> โอเคเรามาดูวิวข้างนอกนะครับโอเค อ๋อนี่จะเป็นฟลอร์ที่เกือบสูงสุดไหมฮะหรือสูงสุดแล้วฮะ
ใช่ค่ะสูงสุดจะเป็น17ค่ะ
17 ห้อง Executive
อันนี้เราอยู่ 15
โอเคเนี่ยยาวไปตรงนู้นเลยห้องเราเนี่ยว่าเล่นซ่อนหาได้แล้วนะตรงนี้เล่นซ่อนหาได้ดีกว่าอีก <laughs> มีห้องทำงาน
ตรงนี้มีห้องทำงานด้วยค่ะ
โอ้มีห้องทำงานด้วยตรงนี้ เรามาดูห้องนอนครับ ห้องนอนก็จะเป็นตัว corner พอดีเลยเนาะครับ ผมมีห้องนวดในตัวด้วยเรียกขึ้นมาได้เลย
อันน่ะ
แล้วเรามาดูห้องน้ำ ว้าวห้องน้ำ โอ้โห คือห้องน้ำ Garden Suite กลายเป็นห้องแคบไปเลยอะ มี walk in closet ตรงนี้นะฮะ walk in closet ซ้ายขวาเลย แล้วก็เป็น his and her ซ้ายขวาเลยนะฮะไม่ต้องร่วมด้านกันเลย ของใครของมัน แล้วก็อ๋ออันนี้เขาจะยังมีความสไตล์เป็นยุโรปอยู่นะที่มีที่ใช่จะมีความเป็นยุโรปอยู่เพราะว่า
เป็น modern
แต่เขายังมีสายฉีดชำระให้นะสำหรับคนที่มีความเป็นไทยนะครับ
ชอบไหม
หินอ่อนอ่ะเธอ
อืมชอบนี้มากเลย
โอ้โห เฉพาะอันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอเค นี่คือ President Suite เดี๋ยวเราไปดู Royal Suite กันดีกว่า
ค่ะ
ครับไปครับ โอ้นี่จะเดินเข้าแบบ ป๊าด โอ้โห เฮ้ย ใหญ่กว่าเดิมอีก สังเกตนะฮะจะกว้างกว่า President อีก
ใหญ่สุดเลยค่ะ300 square ค่ะแล้วก็ห้องนี้คือปกติถ้าเกิดว่า
ครับ ครับ
เวลาเหมือนกษัตริย์หรือว่า
อ่าฮะพวก
เขาเรียกว่าอะไรแบบพวกแขกบ้านแขกเมืองอะไรมา
จะมาอยู่ห้องนี้เพราะว่าเขาจะไม่ลงไปข้างล่างเลย
ใช่ ค่ะเพราะว่า
ทุกอย่างจะขึ้นมาหมด
ใช่ค่ะคือจะมี Lady in Red อะค่ะที่เราจะเห็นนะคะก็คือจะพาขึ้นมาเช็คอินบนนี้เลยนะคะใช่
อ่าฮะ ครับ เช็คอินบนนี้เลย
ค่ะแล้วก็คือทุกอย่างเนื่องด้วย security ด้วยอะค่ะ
ใช่ใช่เพราะ อันนี้ก็สองคนเหมือนกัน
ค่ะ
คือละอันนี้ขอราคาก่อน <laughs> สามถ้าเกิดเป็นช่วงปกติเอาราคาช่วงปกติดีกว่า
ห้าค่ะ
สัก500,000
ค่ะ
คืนละ500,000นะฮะบวกบวก
ค่ะ
<laughs> เฉพาะบวกบวกก็ล่อไปนอนห้อง Garden Suite ผมได้2 คืนแล้ว
ถึงขั้นอาหลงได้นะ
โอ้
คือโอ่อ่ามากเลยค่ะอันนี้จะเป็นห้องทำงานนะคะ
โอ้อาแบบ อือหือ
หลงหรือเปล่าลูก
โอ้โห คือเฉพาะของประดับก็ สุดๆแล้วฮะนี่คือห้องทำงานนะครับ เดี๋ยวนะ สังเกตนะมันมีให้เราเดินเข้าไปอีก
ข้างในอีกลึก
เดี๋ยวนะ อันนี้มันแบบ มันใหญ่ขนาดนี้
อันนี้จะเป็นห้องผู้ติดตามค่ะหรือว่าเป็นเหมือนห้องพี่เลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นห้องเล็กๆแต่ว่าก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อ โอ้โอ้ก็โอเคแล้วอะสำหรับการรักษาความปลอดภัยหรือว่าเรียกใช้ได้อย่างรวดเร็วอะไรอย่างนี้นะฮะห้องนี้ ห้องผู้ติดตามนะครับแต่ตกแต่งก็ เหมือนจะหรูกว่า <laughs> ธรรมดาอีก โอ้ยแค่นี้ก็อยู่สบายแล้วโอ้ นะฮะนี่คือห้องผู้ติดตามนะครับตรงนี้ อันนี้ก็คือประตูออกไปตรงนู้นใช่ไหมฮะอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในห้องมีทางแยกด้วย <laughs> มีสามแยกด้วยนะฮะในห้อง
อันนั้นจะเป็นทางออกได้แต่ว่าเราจะปิดไว้ค่ะเพราะว่าเป็น security ก็คือเข้าออกทางเดียว
โอเค เข้าออกทางเดียวนะตรงนั้นก็จะออกได้
ค่ะ ค่ะก็อันนี้นะคะเดี๋ยวให้เซอร์ไพรส์ทายก่อนว่าเป็นห้องอะไรดีคะ
ห้องนี้เหรอ เดี๋ยวไม่ห้องนอนป่ะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
ห้องนอนมันเล็กไปค่ะ
เล็กไป โอ้ my god
ห้องอะไรคะบอกคุณพ่อหน่อย
ห้อง
เป็นห้องนวด ห้อง
โอ้ ห้องนวดตัวสองคน ป๊าดสองคนเลย คือ ต้องอธิบายก่อนนะสำหรับคนที่บางคนที่ไม่เข้าใจว่าทำไมในห้องของ ระดับพวกนี้ทำไมต้องมีห้องนวดตัวทำไมถึงต้องมีอะไรพวกนี้เพราะว่า เขาเป็นคนที่ส่วนใหญ่คนที่มานอนเนี่ยจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือแขกบ้านแขกเมืองอย่างเจ้าหน้าที่เขาว่าไว้นะครับฉะนั้นเขาต้องการความเป็น private และ security มากๆฉะนั้นการบริการอะไรทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีพร้อมเสร็จสรรพในห้องทั้งหมดนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะไปดูห้องต่อไป มันเยอะมันใหญ่มากนะครับไปดูไปโอ้โห นี่คือห้องอะไรอ่ะ
ที่สองค่ะ
อ๋ออันนี้อยู่ได้4คนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหรือว่าสองผู้ใหญ่สองเด็ก
สองโอ้สำหรับ
จริงๆห้าคนเลยนะคะเพราะว่ามีห้องผู้ติดตามอีกห้องหนึ่ง
ห้องผู้ติดตามอีกห้องหนึ่ง อันนี้ก็คือห้องแบบไม่ใช่ master bedroom นะฮะห้องนี้แต่ก็กว้างมากนะครับ และนี่ก็คือห้องน้ำของ เขาเรียกอะไร ห้องนอนห้องที่2นะฮะยังไม่ใช่ master นะครับตรงนี้ นี่ขนาดไม่ใช่ห้องที่2ก็ยังมี อะไรที่แบบว่า สมบูรณ์แบบมาก มี walk-in closet ด้วยนะครับ นี่ โอเคไปเราไปดูสิ่งที่น่าตื่นเต้น ห้องต่อไปดีกว่า
แล้วก็ในห้องอะค่ะก็คือจะมีพวกศิลปะพวก ของตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหาไม่ได้ที่ไหนนอกจากสยามเคมปินสกี้เรามีทั้งหมดอะค่ะทั้งโรงแรมประมาณ 2,000 กว่าชิ้นนะคะแล้วก็ศิลปินนะคะก็คือสร้างมาเพื่อสยามเคมปินสกี้โดยเฉพาะค่ะ
อันนี้เป็นศิลปิน
ไทยค่ะ
ไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามีหลายท่านอยู่ค่ะ
อ๋อมีหลายคนนะฮะ
เดี๋ยวให้ทายก่อนห้องนี้ห้องอะไรคะ <laughs> ก่อนที่จะไปห้อง master
ห้องนี้เหรอห้องนี้ เหมือน ออกกำลังกายนะต้องมีห้องออกกำลังกายนะ
อ่า <laughs> ถูกต้องค่ะเพราะว่าเรามีห้องสปาแล้วนะคะเราก็มี
มันต้องมีห้องออกกำลังกาย มันต้องมีห้องออกกำลังกายโอ้โหมีฟิตเนสส่วนตัวฮะ มี อ๋อนี้ผมก็คิดว่ามี2ด้าน
ค่ะเป็น
อ๋อมีอันนี้แต่จริงๆก็สามารถ
ค่ะเผื่อแบบว่า
request ได้ว่าอยากจะใช้เครื่องอะไรเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็อาจจะเหมือนแบบโยคะหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าอยากได้อันนี้เพิ่มก็
เอาเวท เนาะ อยากได้เครื่องเพิ่มก็เอามาได้นะฮะแล้วเราในที่สุดเราก็มาถึง master bedroom นะฮะผ่านมาไม่รู้กี่ห้องนะฮะกว่าจะถึง ใหญ่มากนะฮะแต่ตัวเตียงก็คือเหมือน president นะฮะแต่จะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะฮะ ที่นั่งก่อนขึ้นเตียงใช่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ทำอะไร
ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนนั่งวางกระเป๋าก็ได้ค่ะหรือว่าแบบว่านั่งก็ได้
นะ ดอกบัวนะฮะอันนี้จะมีทุกห้องนะครับดอกบัวจะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นพื้นที่ของวังสระปทุมนะฮะ
ค่ะ ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นห้อง top suite นะคะเราจะมีพวกของตกแต่งที่แตกต่างกัน
เรามาดูห้องน้ำนะฮะเป็น ดูอ่างหินก็พอแล้วอ่ะ โอ้โห วิวดีมาก นะฮะนี้ ห้องน้ำนี้จะออกแนวแบบ กว้างห้องน้ำก็จะออกแนวกว้างทางด้านนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นห้อง Facility ตรงอื่นเยอะๆขึ้นมานะฮะ ตัวห้องน้ำนี้ก็จะคล้ายๆตัว President Suite นะครับก็คือจะแบ่งออกเป็นเพราะว่า ตรงนี้อาจจะเป็นแขกบ้านแขกเมืองที่อยู่มาจากยุโรปนะฮะเขาก็จะมีความเคยชินกับตัวที่ล้างอีกที่หนึ่ง <laughs> ตอนนี้ก็นะฮะที่ห้องอาบน้ำนะฮะ shower room นะครับแยกกันเลย
ค่ะจะมีแยกค่ะแล้วก็ จะมี closet
แล้วก็สังเกตตรงนี้ฮะชุดตรงนี้นะครับมันจะไม่เหมือน ทั่วไปเลยนะฮะผ้าไหมใช่ไหมฮะอันนี้
ผ้าไหมค่ะใช่ค่ะ
จะมีความเป็นไทยนะครับตรงนี้ ชุดนี้นี่มีเฉพาะห้องนี้หรือว่า president ด้วยฮะ
ค่ะ ห้องนี้ค่ะ
เฉพาะห้องนี้เท่านั้นนะฮะฉะนั้น ถ้ามีคนใส่ชุดนี้เดินลงไปนี่คุณบอกได้เลยนะคืนละ500,000นะครับคุณอย่าไปยุ่งกับเขา
แต่ปกติถ้าอยู่ห้องนี้ก็ไม่ลง
<laughs> เขาไม่ลงไป <laughs> เขาไม่ลงไป
ค่ะจะชอบความ private
ใช่ใช่ มีแยกอีกเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
ไปไหนฮะนี่
ไปดูเองเลยค่ะ
Walk in closet อีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
อันนี้ก็คือจะเป็น
ทางออกอีก
ทางออกแต่ว่าเป็น security ก็คือไม่ออกค่ะ
เอาไม่ให้ออกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบ no entry อ๋อ เผื่อแบบว่ามีคนป้องกันอยู่ตรงนี้เฉยๆนะครับสำหรับพวกกษัตริย์หรือว่านายกจากต่างประเทศ
ค่ะ ใช่
อันนี้มีออกไปข้างนอกได้ไหมฮะแถวนี้
ไม่ค่ะตรงนี้จะล็อกหมดเลยค่ะแต่ว่าเราจะมีออกไปด้านนู้นค่ะ
อ๋อ ระเบียง
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูระเบียงกันดีกว่าครับ
จะเรียกว่าระเบียงก็ไม่ถูกค่ะมันจะเป็นเดี๋ยวให้ไปดูให้เห็นกับตาดีกว่าว่ามันอะไร
มันคืออะไรใช่ไหมฮะ ว่าตะกี้ผมเดินไม่ถึงห้องนี้หรือเปล่า
ค่ะเมื่อกี้เรามาแค่ตรงนี้แล้วเราก็เดินไปตรงนู้น
นะ ว่ามีบาร์ส่วนตัวด้วยโอ้โห อันนี้ก็คือเราสามารถเรียก เชฟขึ้นมาทำอะไรให้ได้เลย
ใช่
แล้วก็เรามาดูระเบียงเล็กๆของห้อง President Royal กันนะฮะ <laughs> ว่าเป็นขนาดไหน คือถ้าใครอยากได้pool villa ส่วนตัวก็ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ฮะตอนนี้ลดเหลือ 200,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับต่อคืน <laughs> ไม่ต้องไปใช้บ่อน้ำร่วมกับใครไม่ต้องกลัวโควิดเลยนะฮะแล้วก็มีอันนี้คืออะไรฮะนั่งเล่น ที่นั่งเล่นแล้วก็มี shower ตรงนั้น นอนตรงแถวนี้นะฮะดูวิว แต่ผมว่าเขาคงไม่ออกมาหรอกเพราะเขาต้อง ถ้าเป็นในหนังเขาต้องกลัว sniper <laughs> อันนี้ก็พวก afternoon tea อะไรก็จะขึ้นมาเสิร์ฟข้างบนทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่
นี่ก็คือ 2 ห้องที่แพงที่สุดของโรงแรมสยามเคมพินสกี้นะฮะก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นห้องระดับ top ที่ คนปกติธรรมดาคง น้อยคน ที่จะยอมจ่ายขึ้นมาสัมผัส นะฮะอย่างผมเนี่ยสัมผัสแค่นี้พอละเพราะว่า คืนละ200,000กว่าหรือ500,000กว่าก็ ทำงานประมาณอย่างน้อย1ปีฮะซึ่งจะทำให้กินมาม่าไปอีกนานนะฮะถ้าเกิดเรามาอยู่ตรงนี้1คืนนะครับ ดังนั้นก็เหมาะสำหรับคนที่มีความต้องการความ private และ security สูงๆนะครับอะไรประมาณนี้
ก็ space
มีความ
ค่ะ
หรือถ้าเศรษฐีคนไหนอยากมา ให้ลูกเล่นซ่อนหาในนี้นะฮะได้นะครับ
นี้เลยเป็นแบบ modern เลย
เออใช่มันไม่จะมีมือจะไม่เป็นอันนี้มือเปิดจะเป็นมือเปิด
ใช่
modern สวยอ่ะอันนี้ก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นคนละแบบแล้วแต่คนชอบแต่ว่า
ใช่
ถ้าเป็นผมผมชอบห้องนี้นะมันรู้สึกแบบว่า
มันดูใหม่ modern ใช่
ดูใหม่แล้วก็ดูแบบโปร่งตรงนี้ก็ จะเป็น
แบบโทนสีสบายตามาก
ก็เหมือน สบายอยู่แล้วแบบปลอดโปร่งนะอันนี้อยู่แล้วปลอดโปร่งตรงนี้ อันนี้ dining room นะฮะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่นอนนะคะสามารถจัดเป็นเหมือนแบบ private แบบว่า dining หรือว่าเป็นวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะหรือว่า บางท่านก็แบบว่าจัดอีเวนต์อย่างเงี้ย
จัดอีเวนต์ในนี้ใช่ไหมฮะ ต่อห้องนี้ก็คงหลักแสนแหละถ้าก็ต่อคืนก็
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้ ใหญ่รองจากห้อง Royal Suite นะคะห้องนี้ประมาณ280
280ก็ต้องมี200,000กว่า
เกิน
เกินเหรอฮะถ้าช่วงปกติใช่ไหม
ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือ
แต่
flexible ค่ะ
flexible สาม
<laughs> คุยได้
ก็คุยได้ แล้วถ้าเกิดจัดเป็นอีเวนต์ตรงนี้เรา
ถ้าอีเวนต์จะมีแพ็กเกจพิเศษค่ะก็คือจะเป็นฝั่งอีเวนต์ที่จะมาดูแลพิเศษค่ะคือ
อืม อ๋อ
สามารถเลือกได้ว่าเป็นเซตอาจจะ western หรือว่าจะเป็นเหมือนค็อกเทลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมี
อืม อืม ก็จะรวมไปเลย
ใช่ค่ะ
minimum spending เท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณเท่าไม่ถึงค่ะก็ประมาณเนี้ยค่ะ
หลักล้านขึ้นไป 2-3 แสนอ๋อก็แล้วก็คุยกัน
200,000 ไม่ได้แพงอย่างที่คิดค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะ feel แตกต่างจากที่เราไปดูมาเลยจากสองก่อน
ใช่อันนี้เขาค่อนข้างที่จะไว้จัด สำหรับ อีเวนต์จริงๆอ่ะเพราะว่ามีที่นั่งหลายๆที่
มีหลายๆบริษัทค่ะก็มาจัดเหมือนเป็นอีเวนต์เหมือนกัน
อื ม อืม
ค่ะ
เลยอ่ะแล้วก็
สามารถแช่อ่างแล้วก็ดู ซีรีส์ดูวิวได้
ใช่ดูตรงนี้ได้ด้วยแล้วก็
ค่ะ
เฮ้ยผมชอบตรงเนี้ยเขาตัดเลือกได้แบบว่าน่าจะเป็นห้องเดียวที่มีด้วยนะที่เป็นสีดำ
ค่ะ
เนี่ยทุกที่ทุกอย่างทุกที่มันจะเป็นโครเมียม นี่ห้องนี้จะเป็นสีดำคือมันมีหินอ่อนแล้วก็มีตัดขอบดำแล้วก็มีไม้แบบผสมผสานกันได้ลงตัวมาก แล้วก็ผมชอบห้องน้ำนี้จังเลยอ่ะ
ใหญ่
ใหญ่มาก ใหญ่กว่า Royal Suite อีกนะฮะ โอ้มี shower ให้2จุดนะครับตรงนี้กับตรงนี้ นี่ก็จะเป็น ผมคิดว่าน่าจะมีอีกโถนึงไหมไม่มีฮะอันนี้จะเป็น modern ละ แล้วก็ walk in closet ที่แบบ อลังการมาก และนี่รู้สึกจะเป็นห้องแรกที่ผมเห็นนะฮะใช่ของไดซันนะครับ
ใช่
ผมไม่เคยเห็นที่ไหนมีใช้อย่างนี้นะอาจจะ
เพราะว่าก็เป็นความ modern ด้วย
modern แบบใหม่ๆนะฮะ ห้องพวกนี้มันจะเป็นห้องสำหรับคนที่อะไรล่ะ
ชอบความ modern
modern แล้วก็ห้องระดับสูงพวกนี้มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ตอบโจทย์ของเขาประมาณนั้น
ค่ะสมัยใหม่
ใช่ต้องคุณจะมาทำอะไรในห้องนี้มันต้อง
ค่ะ
มีโจทย์มาแล้ว
แล้วแต่คนชอบมากกว่าค่ะว่า
ใช่
prefer แบบไหนมากกว่า
โอเคเรามาดูความฮารุฮารานะฮะแต่ว่าสิ่งที่เหมาะกับเราที่สุดคือ Family Theme Suite นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องๆสองคนน่าจะชอบ
ใช่ใช่แต่ถ้าใครอยากจะ ขึ้นมาสัมผัสความ luxury ฮะขึ้นมาที่นี่ได้นะฮะ ลองติดต่อดูนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นนามบัตรไว้ให้ทางนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ